สบายดี สบายดีพี่น้อง <laughs> มาเถียงแล้วเด้อ ถึงแล้ว หลังจากที่ว่าเฮาไปขุดมาแล้ว สองสาวพาไปลุยเนาะ ไปขุดจินายมาก็ได้พอแจ่วพอแกงเนาะ บัดนี้ทีมงานผู้เฒ่าเพิ่นสิพาเฮาแกงใส่หมากบวบเนาะ เพราะว่าซุเพิ่นเอาหมากบวบเอาเพียงมาแกงใส่อยู่ ซุเพิ่นกินข้าวเที่ยงอยู่พี้เนาะ สะแหล่สิกินข้าวเที่ยงนำซุเพิ่นเรียบร้อยแล้วก็สิเข้าเมือเนาะ เพราะว่ายามแลงต้องเมือหานึ่งข้าวนึ่งน้ำเนาะ งัวอีกอยู่หนองแกนทุกคน <laughs> ยังสิมาแวะเบิ่งงัวอยู่หนองแกนอีก บ่มีไผเอาหญ้าให้มันกินได้ สะแหล่มาพี้แล้ว นี่เนาะ เดี๋ยวเฮาสิมาเบิ่งกันว่าเฮาสิได้ส่ำใด <laughs> มีของสิเอาออกมาใส่เนาะทุกคน น้ำสะแหล่ก็ตักมาไว้แล้วนี่ น้ำไฮ่นาใสๆ เนาะ น้ำฝน พี่น้อง แล้วมาดังไฟเนาะ สิเลาะอยู่บ่ ดังไฟเทิงเถียงมันลม
เอาคูบเม็ดปิดละ
อ๋อ เฮาต้องเลาะเนาะ ถ่านก็มีเนาะ แม่ใหญ่ป๊อกสงสัยเกี่ยวหญ้าอยู่ แม่ใหญ่ป๊อก
โอ้ย มีหญ้าบ่ทันหญ้า
นั่นเดียวเห็นระบบหญ้า
เกี่ยวหญ้าให้ควาย
เกี่ยวหญ้าเมือให้งัว งัวอยู่ป่า ว่านี่บ่เกี่ยวเมือมันเหลือก มันกินบ่อยากเบิดกับแมว
เกี่ยวไว้สวนน้องแกน
มื้อนี้แล้วว่าสิไปเกี่ยวอีก ตอนแลงต้องเกี่ยว ประมาณ 3 โมงก็ออกมาเกี่ยว เกี่ยวมื้อละหอบ ประหยัด ประหยัดหญ้าเด้อพี่น้อง ติดอยู่บ่หลอดตัว
ติดนะ
มันต้องติด
เจ็บตาเด้พี่น้อง
เป็นแนวใด
แล้วนี่ก็เรื่องอาบน้ำ นั่นที่อาบน้ำแบบผงเข้าตาน่ะ
แสบ
แล้วก็
บ่ติดพี่น้อง
มันจะเกี่ยวกับอันถ้าถอนแขวแน่นี่
เออ สายตา จะไปถอน จะถอนจักเหล่มแล้ว
หกเหล่มเจ็ดเหล่ม
เฮาเจ็บ มักเจ็บแขวซาว แขวซาววัยรุ่นคือซุมสะแหล่ <laughs> แขวซาวมันสุดเด้ทุกคน แบบว่ามันสิโป่งออกมาจะสุดมันก็บ่โป่ง
อีกอย่างก็เจ็บคือกัน
เดี๋ยวมันเริ่มเป็นสาวแล้ว เจ็บเลย แขวซาวเริ่มมาแล้ว
ตลอด 20 ปีเจ็บแหละ
จนฮอดอันนี้แหละ เจ็บตลอด บาดมันเจ็บก็เจ็บ มันไข้พันแขวไข้เด้ หาหมอเด้อพี่น้องเด้อ
คือบ่หาอันนั้นปุ๊บ
เลือกเอากุ๊บมาติด
มันติดอยู่ ให้หน่อยหาหักผากได้ไหมอ่อน
แล้วเราบ่ปุ๊บ
สุมพื้นใส่ติดแล้วเด้อพี่น้อง <laughs> สุมไม้อ้อยไฟใส่ ถ้าแต่แม่ใหญ่ป๊อกมา เนาะพี่น้องมาถอกจินายเรา ใส่ขี้ล้างเนาะ เบิดแล้วบ่
ใช่อยู่เอาอันนั้นน้ำมันออกเลยเนาะ
จำว่าคนเดียวคนดอกเปลี่ยนกันจับกล้อง
แล้วสลอดบ่
ก็เจ้าก็ไปขุดก่อนเราแล้วทุกคน นี่เนาะ มาใส่ขี้ ถ้าแม่ใหญ่ป๊อก แม่ใหญ่ป๊อกยังเคียนควายมาอยู่สะแหละดังไผเรียบร้อยหมักบวบก็ล้างแล้วมีแต่ใส่ขี้แล้วก็แกงเนาะ นี่หมักบวบเรามีผักนางตู มีพางหมักบวบ แล้วก็มีหมากหมักบวบนี่ หมักอ่อนหมักแก่มีเบิด ครบสูตร
ถ้ามีเราสิหาแต่นั่นอยู่
ใส่ขี้ เนาะปิด
มันมีแบบบ่เห็นมันได้มื้อก่อนมันก็เลยใหญ่
มีหมากหนึ่งมันใหญ่โอ้มันก็บ่ได้แกงนะมันพอดีแกง
ธรรมดา ธรรมดาก็มาเนี่ยนะมันสิมีแต่มีหมากแบบนี้เด้
พอดีแกงหวาน พี่น้องข้อยมีหมักบวบนี่เนาะมีจินน่านี่แจ่วก็ได้คั่วๆแล้วก็ไปตำแจ่ว คุยนึ่งหมักบวบแล้วแซ่บไปซะแหละมากินกับจ้ำบ่ <laughs> นึ่งบ่เดียวเบิด
เออมื้อ เอ้มื้อวานนี่จัมโบ้อันนั้นบ่ เพิ่นลวกเบิดบ่คือนึ่งอ่ะ
เฮานี่แหละนึ่งเบิด เพิ่นบอกค่ะก็แจ่วปลาดุก กินกับอีแม่
แซ่บเด้อล่ะ
แซ่บเด้หมักบวบมันหวานหมักบวบส่ำนี้พี่น้องหมากอ่อนๆส่ำนี้เรานึ่งพอดีลวกบ่เปื่อยคักเนาะ มันก็แซ่บ มันหวาน ปิดปีกใส่ขี้นี่เนาะทุกคน ใส่ขี้แล้วก็ล้างอีกน้ำหนึ่ง พอแกง
มันปอกขึ้นนานมาแต่นะ
หาประทังชีวิตไปแต่ละมื้อ กินเพื่ออยู่อยู่เพื่อรอด <laughs> อยู่เพื่อกิน แม่ตุ้ยใส่ขี้
เลิกอยู่บ่ซั่นล่ะ
ฮะตัวเลิกตัวตื่นอีหลอดมันขุดน่ะมันยะบางทีมันถือตัวเลิกมันขุดบัดเพิ่นไปถือควายตื่นมันขุดแฮงๆเพิ่นซ้ำ
แบบว่าบางทีแล้วมันสิเข้ากับหากไม้พร้อมได้พวกตอไม้น่ะ
เออมันเข้ากับหากไม้
พวกอันเพราะมันเจอหากจำพอแห่งหากมันหลายแหละ กับพวกเถินธรรมดาใครอยู่
มันอยู่ในหากไม้มันขุดยากเนาะทุกคนมันเข้าเนี่ยโกนมันเจาะเข้าในหลืบไม้เราเสียมเรามันบัดเข้าบ่ได้ขุดเข้าบ่ได้เนาะ แม่ใหญ่ป๊อกมาแล้วทุกคน
ก็ โอ้ยเมื่อยได้พี่น้องเอ้ย
คำไปข้อยซื้อมาให้แล้ว
เออซื้อมาให้เด้อต้องไป
พี่น้องของแม่ใหญ่ป๊อกเด้อในกระปุกนี่เอาถอกดูแม่
ซื้อได้ผา
เป็นได้แม่ระวังเถียงพาลงนะเบิ่งผากเถียง
โอ้ย ต่อกับเบิ่งแน่บักหยาน่ะเต็มเบิดกันยานอยู่โตบ่ได้
ซื้อปลาดุก
บ่ได้ได้ฝีมือระดับนี้มีแต่ว่าครัวจินายอึดเท่านั้นแหละ
นี่ นี่ อยู่10โต
ฮอดอยู่10โต
อันเด้
โอ้ยได้อยู่
แกง
นี่โอ้ยอิ่มหนึงเลยนี่นะคาบเที่ยงนี่
เศร้าจ้ะ
อุ้ยให้มันขาเมื่อบ่โตน่ะ
ประทังชีวิตรอดไปฮอดมื้อแลง
ฮะ
ล้างอีกน้ำเนาะทุกคน อยู่ไร่อยู่นาก็แบบนี้แหละ มีส่ำใดก็ใช้ไปส่ำนั้นเนาะ
ประหยัดน้ำเลย
ประหยัดนะ
มันอึดมันอยากอยู่ตรงหน้า
มันสิอึดเปียมันหาขี้คร้านไปตักอยู่ไร่นามันอยู่ไกลเถียง
น้ำบ่สะอาดน้ำพุยบ่อยากล้างมัน
โบ๊ยบ่แม่นน้ำไร่นาเด้ในหนองอันนี้น้ำนี่บ่แม่น
ให้น้องกับพุยลงหั่นแหละ
พุ้ยในไส
เพราะว่ามัน ไหลมาเด้
มันไหลมา
สวงน้ำมันรวงใส่กัน
กินไปโลดให้เฮาใหญ่เฮาสูง
กินแบบดำๆนี่แหละมันสิเป็นเบีย
ยังอยู่ดีไม่แห้งเนาะ
มันจังใหญ่เฮาจังใหญ่จังสูง
มันถึงเศร้าเจ็บแอวเลยเบิดแล้วบ่
พุ้ยกากระต่ายบ่หรือ
ได้จักโตเฮ้ยบ่อยนับเบิ่ง
เบิดน้ำแล้วของจับประมาณ 10 ปลายแล้วของจับนะ
โอ้ย นับเถอะกินได้ก็ได้ ดูนับแต่บ่แม่นยายป๊อก ถ้าเอาหมอนำสตุ้ยผีแกงเจ้าตำเอาพริกกันเพียงก่อนก็ตำไป
ละอีน้ำหนึ่งก็ได้น้ำมันดำเลย
มื้อนี้ บักพริกดิบโตมาอยู่
ก็ได้ทงเลยปะ
หน่วยเฮ้ย
แม่ยายป๊อกตำ
บ่ให้เพชรคือหมู่บ้าน
สองสิเมื่อวานนี่จักหน่วยวานนี่
ว่าสามสิเดือนหรอกเพชรโผแกงเลยนะแกงนั่นน่ะ
อ้าวสี่หน่วยอันนี้จ้ะ
สีน้อยอ้าวพ่อไว้อยากเผ็ดก็กัดเอา
แต่มาไปใส่พริกลองให้อีหลอดโอ้แต่ว่านี่กว่า
อีร้อนบ่กัดบ่
โอ้ยบ่คิดว่ามันสิบ่ ยานบ่เพชรเด้
เอาตำ
ก็ลืมว่า ตำบักพริกเขียวซะ
เข้าตาเด้อ ตำพริกเขียวเด้อพี่น้อง
เห็น
บ่มี
หายไง
มีพริกเขียวแหน่มีหมัก หมู่บ้านนี้มีหมักพริกหมักแดงหมักนึง
พ่อ
อ้าว กระเบือบ่มี
น้ำนัว
น้ำนัว
ยังไงปอกล้างโคกใส่น้ำไหน
น้ำล้างครก
เอาเม็ดได้ตัดน่ะ
บ่ต้องล้างอีก
น้ำกินเด้อทุกคนอันนี้นะ บ่แม่นน้ำไร่นาเนาะคันแกงเอาน้ำกิน
พ่อวะใส่อีกวะ
แล้วแต่เบิ่งกินหน้าให้ได้ใส่กะ
พอแล้วมันบวบเด้ บวบเด้
เพื่อหมกบวบพร้อม กินนาย
มาปาดนะมาตักนะ
อ่ะใส่ลูก
ปลาแดก
เอาแกงแบบนี้แหละอยู่ตรงหน้านี่เอาลงโห
อยู่ทุ่งนา ไปค้างไว้เนาะทุกคน เบิ่งดูไผเฮาน่ะจนหม้อสิเบิดแล้วเคลียร์ถ่านก่อนบัดหนึ่ง
เอาทานใส่ลูก ทานกับเบิดวะ
ถ่านก็เบิดแล้วพี่น้อง
เออเพิ่นเอากุใหม่เมื่อเนาะ มางามเนี่ย
ใส่เลยส่วนพื้น ค้างไว้
โอ้ยบักหลาเพิ่งมามีแต่นั่นเด้อลูก
เอา
หม้อเริ่มพดแล้วพี่น้อง เราลืมใส่มะขามเนาะใส่มะขามลงไปนำมะขามอ่อนบ่ส้มปานใด ทางแม่ยายป๊อกก็ปาดหมากบวบไว้เนาะ
บ่ทำอินบ่ได้เก็บเด้
หมากบวบเรามีหลาย
ใส่เบิดบ่เฮ้ย
ใส่เบิดโลด
แต่ว่าเลาะ
แบบคือว่านี่เนาะ
เออว่านี่เขาเนี่ยอะไรมาแล้วเมื่อก็แข็งหรอว่า เมื่อมื้อแรกสิหาเก็บหาเล่มมื้อแรกก็ บ่ได้อยู่เพราะว่ามันสิมันยังมีหมากหน่อยตามประมาณนี่นะ ดามเกี่ยวนะ
นี่
ตามดามเกี่ยวเลยเนาะบ่หันแน่
เนาะทุกคน
มึง
มันโพดเราจั่งเอาลง
อยู่ทุ่งนามันก็ในนี่แหละปาดก็บ่มีกระบาลปาดใส่โคกอ้าว
เครื่องของเราถือมาบ่เบิดเนาะทุกคนเพราะว่าเทิงน้ำเทิงในมันก็หนักเนาะบ่จักจูงงัวจูงควาย มันก็ เราขนมามื้อละน้อยมัน
กล้วยครับผม บ่ได้เอาลงน้ำสามถ้วยก็ได้กันผ่าเอาเฮ้ย
ก็มีส่ำนี้เนาะ
กันว่า
โอ้ยมันบ่ได้แดดปานใดแหม
โอ้ผ่า โยอย่าอยู่ตัวอย่าเข้ามือ
อีหลอดเขามาซื้อยาเราท่าใจอยู่ เราย้านพู้นงัวคอก อยู่หนองแกน
โตสิส่งบอกโบก็บ่เนาะ
มันสิมาเบิ่งอยู่ดอกบอกมันอยู่
ต้มเขียดว่ะ เออถ้าพ่อนคือสิบ่นี่แล้วเนาะ
พอตัวไปนะ
มันว่ามันสิมาเกี่ยวหญ้าพู้นใดทำอิน
โยหยา
จักว่ามันมาเกี่ยวหญ้านาผักหอมบ่จักมันเว้าอยู่ ฝนตกมื้อเช้านี้มันลุกขึ้นมา มันลุกแล้วเราลุก
จักแล้วบ่ให้แนมลงไปเบิ่งมันสิคือว่ากันเกี่ยวบ่จ๊ะ อู้ใส่ตัวนี้เฮาก่อนอันนี้
นี่นะนี่
เออเนาะ
จินนายใส่จินนายผักอีนางตูได้นี่
นี่น่ะ มึงแน่ดอกฟางน่ะเป็นตาแซ่บแท้ๆ
ดอกพางทุกคนเลยเป็นตาแซ่บเด้อ หมักบวบมักอื้อเลยล่ะสแลมมักหนึ่งหมักบวบ แจ่วปลาป่นปลาป่นกบป่นเขียดแซ่บทุกคนในหนึ่งบวบ หวาน
แจ่วปลามื้อเช้านี่ก็ยังบ่ได้เอามากิน
ปลาใส่ถั่วนี้เลยก็ได้แม่เออใส่ถั่วนำเจ้าก็ได้ ใส่แล้ว
หมดแดงไผ่
นี่หมากอ่อนๆน้อยๆนี่ หวานคือเพียงนะพี่น้องกิน นี่นะ กินข้าวอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนามันแซ่บอีกอย่างหนึ่งอะลมเย็นอีกเดะทุกคนอยู่เทิงเถียง มันมีลม หม้อพดเลยเด้อพี่น้องเราสิเอาจิกนายลงเนาะ
กล้วยของบ่ถึงน้ำบ่มันจังบ่ลงหม้อ
นี่เนาะ เอาจินนายลงแล้วเราก็เอาหมักบวบผ่าหมักบวบลงใส่เนาะทุกคนพดแล้ว
กินแบบลูกทุ่งเด้อ
หลายเด้อหมักบวบเราน่ะมีบ่น้อยนะใส่ลงไปจนหมด นี่สองถ้วย ลงไปพี่น้องลงไป คนเลคนเล <laughs> แกงหมักบวบเด้อพี่น้อง
แม่ทงตุ่ม
กินมาหาแม่ใหญ่ปอกเพิ่นว่าอยากกินข้าวกับตำมะขามน้อยเพิ่นว่าสิตำมะขามน้อยนำอีกก่อนเพิ่นว่า
น้ำลายก็แตกไปแล้วบ่ทันได้ตำก็ได้
<laughs> คนตำน้ำลายแตกนำแล้ว ตำก็บ่เผ็ดดอกทุกคนให้ผู้เฒ่าเขาเจ้ากินบ่เผ็ดใส่ลงไป
เอามันแสบโลด
<laughs> ป้าไปกินเผ็ดได้
มันไปไว
เว้าคือหยังทุกคนส่ำนี้อะมันแซ่บเพิ่นว่า
มันจังแล่นไว แซ่บน้ำลายแตกบ่ต้องคนนี่
กินข้าวได้จะกินเนาะ
นี่อิหยังใส่โลดนี่ น้ำลายก็ออกเลย
ตำบ่ทันแล้วน้ำลายแตกแล้วผู้ตำก็ได้
เอานั่นน่ะแหละ
แซ่บแห้งเลย
มันออก
คือสิแซ่บแรง
อยากกินก่อนแหละ ช่วงเที่ยงนั่นนี่เทิงอยากกินข้าวพร้อมน้ำแน่พี่น้องเอ้ย แซ่บอยู่ดอก
แซ่บเลยนะ เสียดายบ่มี
ปิ้นไปปิ้นมาอยู่นี่เด้อพี่น้องมือกล้องอย่าพาลายตา
กินกองขาวเลยไปนั่นเราบ่
ว่าอยากสบายกินตำมะขามหน่อยเด้อแล่นปิ๊ดโลด
ยาขับถ่ายบ่
ไปมาสาบ
อืม
ไปไปมาซะ
แล่นปิ๊ดๆโลดเบิ่งมือคุยเบิ่ง
มึงเอาน้ำมากินยาด้วยนะ
เป็นเด้อ
แซ่บพี่น้อง
กินก่อนเลยแหละ
น้ำตาลใส่อีกแล้วมันจะเหี่ยนี่
มันสมบ่
ผัวเป็นคนแต่งอะนะ
มันสมไรล่ะเคสแขวนะ
นะผัวไปแต่งอะ
ซีมกะอิ่มแล้วเด้อพี่น้อง
เอาน้ำตาล
โพดเด้อทางนี้โพดเลยเด้อ
เสียงโพดทางนี้ก็อยากแหละ
อยากให้ได้กินน้ำโหพี่น้องค่ะมันผ่านออกทางโทรศัพท์ได้ หอมเลยเด้อ เดี๋ยวจะหน่อย
อย่าลืม
ใส่ผักนางตูลง
อย่าลืมแนวหอม
ใส่ผักนางตูเด้อพี่น้องเพิ่มความหอมอีก
เดี๋ยวต้องบอกมาขาย
มีอันในถุงยางนะแม่นอุ่นต้มเขียดแกงเขียดคือกันเด้อพี่น้องเขียดน้อย
ต้มมาที่ชั่ว
คนไปสอน
ป้าแผ่วเอามานำ
หอมผักอีตูละ
บ่กินกับลูกอะไรแม่แน่
เออปึ๊บเออโห
อันนี้คือเขียด
ใส่ถ้วยน้อย
น้อย
แล้วก็มา
เขียน
แล้วก็ซั่ว
ใส่หัน
สิซั่วบ่เนี่ย
เอามาอยู่บ่อนว่าหัวสิขาดก็บ่ได้
ตักเลยบ่
ก็ขัวน่ะ
ตักโลด เอามา
ตักเลยเด้อพี่น้องเบิ่งท่านางก็งามอยู่ดอก
บ่อนนั่งมันก็แคบแน่เฮ้ย
ก็ว่าบัวก็สู้โพดแหละ
มันแคบ
บ้านล้างมือมากินค่ะ บัวสู้โพด
ไปโห
ไปเด้อ ถอกน้ำใส่น้ำลัง ตักสองบ่
ต้องซอง
ตักถ้วยเดียวตักโลด
แกงหมักบวบเด้อพี่น้อง
ถั่วเดียวเนี่ยนะ
ถ้วยเดียวเลยจงอันนั้นเออจงข้าวหมอเลย ตอนจีนายน่ะ
สัวเกียร์ก็ว่าใส่หัวไปดิ ว่าเกียร์ใหญ่แล้วก็ด่าบ่ได้น่ะ
โอ้ย โอ้ยเมื่อย บ่ตอนเฮ็ดเวียกคือพอเฮ็ดได้อยู่บัด
พี่น้อง
เช้ามาแล้วก็เมื่อยนำ
บ่ก่อนน่ะบ่ได้เมื่อยดอกมันเจ็บแอว
กินนายบ่หลายกินนายน้อยกว่าหมักบวบ
อันนั้น
เอาใจ
อันยาในคันหน้าลุงสุกคั่นเด้
ถอกน้ำกันเด้อ
ค่ำหนึ่งอะได้ฮอดสองสอบมื้อนี้อาทิตย์นาย
ตอกน้ำลง
ข่อยเกี่ยวกองไว้กองไว้บัดข่อยมาเก็บโลดได้สองสอบแหน่ข่อยว่าเกี่ยวข้าวเดียวหนึ่ง
นี่ เออ ป้าไว้อีกดอกแท้
ป้าไว้อีกแล้ว
เกี่ยวหญ้าแล้วแล้วก็เลยขึ้นไปเกี่ยว หญ้าแต่เขา
ตำมะขามหน่อยได้หรอเด้ย
โอ้ยบ่จะ
นี่
นี่เนาะพี่น้อง
ไหนดิ
แกง
มา
ตำ
ตำอันนี้นะอันนี้คือบัวไข่แหละ ไข่มาเบิ่งดู น้อยหนึ่งกับไข่
เบิ่งด้วยเบิ่งด้วยลูก
ไม่ถึงกับใคร
เด้อค่ะแล้วเอาหนังซอยเนี่ย
ป้าสิเอาทงไปก่อน
นี่พี่น้อง เครียดเครียดอันนี้เครียดอันเครียดเมื่ออัน แม่ยายเลี้ยงเอามาให้แต่ว่าค้างไว้มันบ่ได้ตายเด้อทุกคนหากะมาแกงกินยังบ่ทันระเบิดเนาะ มันหลายโพดเด้
มันเป็นอะไร
โอ้แม่นี่
เจ็บแขวบ่หรือเจ็บ
เมื่อย
เมื่อย
อยู่
เมื่อในมะขาม
ไปใส่
งาม
เดี๋ยวที่แม่
เมนูเฮาแต่ละเมนูอันนี้แกงกินนายใส่หมักบวบ
ได้อีเพียงแหละนี่นะ
อันนั้นแหละ
อันนั้นน่ะบ่
อันนี้
อันเดียว
สั่วเขียดเนาะทุกคน
อันเดียวก็อันนั้นนะคืออันนั้น
อันนั้นบ่
มันสิปี
อันนี้คือตำมะขามน้อย
เรียกว่า
คือสีแหงอันนี้มันบ่มีบ่นาง
อันนี้ซีนแห้ง
นี่แม่
คือมาหลายอันแท้เฮ้ย
ที่มันขาวสิเบ๊บ่จักขาวเพื่อมันจะฟอกได้นี่
มาเด้อพี่น้องมาเด้อกินข้าวอยู่ไร่อยู่นา
แม่นบ่
งามแท้เนาะ
เถียงนาน้อยค่อยอาย
จะมางาม
เนี่ยสีหมู่บ้านนี่
นี่เบิ่งดูนี่ข้าวน่ะพี่น้อง กินให้เบิดนี่นะปู้
ขาว
แล่นไวปานหยัง
อันนี้ บ่แม่นเพื่อนคนอื่นนะเพื่อนมันจะปอกหรอกซื้อในเบิ่นหมู่บ้านนี่ สีแบบนี้
งามมาเลย
ละอยู่อะ
มาเด้อมาเด้อกินข้าวอยู่เถียงนาน้อยนำกัน
ละสองละ
FC เบิดสุขุสุคนเนาะ
นี่ก็ขาว
คำบ่ล่าง
ลุย
มาเด้อพี่น้องกินตามหมอข้ามหน่อย
มันซื้อ
ตำมะขามน้อยยาขับถ่าย <laughs> มีอย่าบอกว่า
จัดมาทางนี้ก่อนให้อีหลอดขาทางใน
ร้อยมาขาวทางเอื้อยพี่ก็ได้นี่
ขอทาง
เออขาทางนั้น
มันบิดนะ
สัวเกียรติหน่อยได้นะ
สดเขียนหน่อยสด
มันจะไปลงไปมันดูข่อยลูกข่อยเมื่อยมันอยาก
มาเด้อทุกคนมาเด้อ
แซ่บแซ่บ
หนีปลาข่อยเพื่อถูกหูมา
แน่อันนี้นะอัดไว้แหละอันนี้นะ
เดี๋ยว
มันหลายอย่างหลาย
ขายโหลดขายโหลด
อัน
อ้าว
จีเอางานจี
สีนงัวหน่อยงานสีน
จก คุย
แล้วก็นอน
ยายปอก
ข่าวเลยเนี่ยจกโลดก็ได้ข่าวกู้ทางนี่นะ
เขาแล้วรอละ กินน้ำเบื่อกันนะ
ของข่อยนั่นจนได้ไปเป่าแล้วเนี่ยตายพุ่น
เบิ่ง
เที่ยงมันหน่อย เที่ยงกับเบิ่ง
แอวเขียดนะตีกันได้ก็บ่ได้ตีกันได้บ่ได้
เที่ยงแล้วพี่น้อง สู่ชีวิตแท้ซุเมา ท่านถอด
ข่อยจนอันนั้นข่อยจนไป
ใส่ถั่วโลดนะ
ใส่ใส่กับใส่
ไปจะกระจายแล้ว
มามีเพียงแหละนี่
น้ำ
น้ำบางที
อ่ะ
เฮ็ดรอดสีมือเขาเองเดี๋ยวจินนายไปคุด
มันเพียง
<laughs> หลอดลมหลอดตาย
มื้อหน้าหาหน่อไม้เด้อ
เพื่อนคือใดเขียเพียงคือใดเขียนหน่อยนี่เฮ้ย
เขียนหน่อยอันนั้น
อยู่
ปลาเลี้ยงมาให้ค้างไหวกินทันระเบิด
ใส่ตัวนี้ดอก
ได้หลายครั้งแน่เนาะ
เป็นได้
มันแสบค่ะ
แซ่บคักๆบ่
หวานหมักบวบเนาะ เฮ็ดยายป๊อกโอ้ลมดีได้อยู่เทียง มาเด้อทุกคนมาเด้อ
มาพี่น้องมา มาเด้อ ข้าวก็ติดมือละ อยากกินแห้ง
คือจังว่าท่าแหละ
<laughs> จะทุยพลอยหัวอีกแล้ว
คือจังว่า
คือจังว่าท่าแล้วบางที
พี่น้อง หลังจากกินข้าวอิ่มเรียบร้อยเบิดแล้วเนาะ สาวแหล่ก็สิเข้าเมือเนาะ เพราะว่าสิมาเบิ่งงัวอยู่นาแคมบ้านเนาะทุกคน นาน้องแกนหั้นแหละ แล้วก็ถ้าเฮ็ดเวียกเฮือนเวียกซานเนาะ นึ่งข้าวนึ่งน้ำ เพราะว่าคาบบางทีคันพ่อใหญ่เพิ่นกลัวมาแต่เวียก คาบเที่ยงเพิ่นก็ออกมาเอาควายนำแม่ใหญ่ปอกเนาะ คันมาตอนแลงก็ประมาณอัน 3-4 โมงเนาะ เพิ่นก็ออกมาฮับเอา แม่ใหญ่ปอกก็ถ่าอยู่พี้ เพราะว่าควายเฮาเอามาผูกอยู่เฮือนเนาะ เฮาต้องจูงไปจูงมา มันมีควายน้อยพร้อมเด้ ต้องเอาสองคนเนาะ ไล่ มันดื้อทุกคน ควายน้อยนะ มันอันยาก โอเคเนาะทุกคน บัดนี้สาวแหล่สิได้จบคลิปแล้ว ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะ ถ้ามักกะอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวแหล่เฮ็ดคลิปต่อไปนี้เด้อ <laughs> บ๊ายบาย สวัสดี